หากคุณมีบ้านที่ดินหรือแม้แต่กระทั่งโรงแรม อยากที่จะให้เรานะคะเข้าไปทำการตลาดให้คุณฟรี ติดต่อเรามาได้ค่ะที่ Line Statement หรือ 0954465707 นะคะ เราจะเข้าไปทำการตลาดให้คุณฟรี ยังไงนะคะ เจ้าของทุกๆท่านคะติดต่อเรามาได้ค่ะ เจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนนัดและทีมงานค่ะ เราอยู่กันที่ตำบลป่าแดดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และด้านหลังนัดนี้นะคะ ก็เป็นถนนหลักเส้นเรียบแม่น้ำปิงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปด้านนี้นะคะ ก็จะไปที่หางดงนะคะ แล้วก็เข้าเมืองก็จะเข้าเมืองด้านนี้นะคะ location ตรงนี้ค่ะ อยู่ห่างจากสนามบินนะคะ เพียงแค่ประมาณ 15 นาทีเพียงเท่านั้นเอง เราสามารถวิ่งถนนเส้นมหิดลได้นะคะ แล้วก็เลียบใต้สะพานเลียบแม่น้ำปิงมาเลยค่ะ ก็จะเจอที่นี่นะคะ นัดพาทุกคนนะคะ มาชมบ้านกันค่ะ เป็นบ้านสำหรับขายแต่ราคานะคะ นัดเชื่อว่าทุกๆคนนะคะ จับต้องได้อยู่แล้ว ราคาตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนนะคะ3 ล้านกว่าบาท แต่ตอนนี้ลดลงมานะคะ เพราะว่าโควิดอะไรต่างๆ นานา เหลือแค่ 2.99 ล้านค่ะ โอนคนละครึ่งนะคะ ด้านซ้ายมือนัดเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย จะเป็น Slim Up Center อุ๊ยไม่ใช่ Slim Up Center ขอโทษค่ะ จะเป็นSlimming Center นะคะ เดี๋ยวจะเปิดภายในอีกไม่กี่เดือนนี้แล้วค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ คือดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม เจ้าของนะคะที่ทำธุรกิจตรงนี้นะคะ จะเป็นคนที่มาจาก ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็หมู่บ้านที่น่าจะพามาดูนะคะ จะเป็นโครงการเล็กๆค่ะ ซึ่งมีบ้านอยู่ที่ 7 หลังเพียงเท่านั้นเอง จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ แต่ภายในวัสดุต่างๆ อันนี้ไม่น้อยนิดกันเลย จากประตูด้านหน้านะคะของโครงการนะคะ ทุกๆบ้านทุกๆหลังนะคะ จะต้องมีรีโมทเพื่อควบคุมประตูรีโมทใหญ่ตัวนี้นะคะ นี่ แต่ว่าในโครงการนะคะก็จะมี CCTV อ๋ออีกนิดนึงนะคะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้กล่องจดหมายต่างๆ บิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ จึ๊บ โอเค พอเราเข้ามาถึงในโครงการแล้วนะคะ คุณผู้ชม คุณจะเห็นได้ว่าถนนนะคะที่อยู่ข้างในโครงการเนี่ยค่ะ จะเป็นคอนกรีตนะคะ จะปูด้วยคอนกรีต มีความสะอาดสบายตา ที่นี่นะคะไม่มีส่วนกลางนะคะ เพราะว่าอย่างที่นัดแจ้งไว้ว่าเป็นโครงการเล็กๆที่อยู่กัน เหมือนพี่ๆน้องๆประมาณนี้นะคะ ตัวบ้านค่ะก็จะเป็นคุมโทน เป็นสีที่ดูแล้วแบบ นั้นรู้สึกว่ามันดู luxury ดูแลสบายตานะคะ ตัวบ้านเองการออกแบบนู่นนั่นนี่เองก็จะสวยงาม บ้านที่นี่นะคะมีทั้งหมด 7 หลังค่ะ แล้วก็ขายไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลือแค่ไม่กี่หลังเอง พื้นที่นะคะจะเริ่มตั้งแต่ 50 ตารางวาไปจนถึง 54 ตารางวานะคะ แต่ตอนนี้ราคาพิเศษคือเราขายราคาเดียวทั้งหมดเลย หากท่านใดนะคะสนใจรีบมาเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวน่าจะพา ดูก่อนนะคะว่า รอบๆจะเป็นยังไงเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งเธอจะมาอยู่แบบปีละครั้งสองครั้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีบางหลังที่ปล่อยให้เช่าไปบ้าง แต่ว่า บางหลังก็ยังว่างอยู่ที่รอไว้สำหรับขายนะคะ ด้านหลังค่ะจะมองเห็นดอยนะคะ แล้วก็หลังกำแพงตัวนี้ไปจะเป็นที่ดินเปล่าค่ะ แล้วก็จะมีติดเหมืองเล็กๆตรงนู้นนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันค่ะว่า 2.99 ล้านเนี่ยเราจะได้อะไรไปบ้าง ไปค่ะ ประตูนะคะ ประตูทางด้านหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้จะเป็นสไลด์แบบนี้นะคะ ประตูทำด้วยเหล็กค่ะ ทาสีเขียวนะคะ เป็นเขียวขี้ม้า ดูแล้วมีความสบายตา มีความเรียบหรูกันเลย ประตูนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องติดมอเตอร์ให้เสียเงินเปล่าๆเลย เพราะว่าวัสดุที่ใช้ล้อเลื่อนต่างๆนะคะ มีความโฟลว์เป็นอย่างมากเลยค่ะคุณผู้ชม โรงจอดรถค่ะ จะปูด้วยกระเบื้องพิมพ์ลายนะคะ และเนื้อกระเบื้องเนี่ยจะเป็นเนื้อกระเบื้องดินเผา ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานสำหรับเราจะจอดอะไรที่มันมีน้ำหนักมากๆ ตรงนี้นะคะ ตอนเนี้ยให้นัดพูดอะคือจอดรถยนต์ได้ 1 คัน แต่ถ้าใครโปรจริงๆนะคะ คุณสามารถจอดได้ 2 คันกันเลยทีเดียว อย่างนัดอย่างเงี้ยนัดจอดได้ค่ะ 2 คัน ตัวบ้านนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศที่ดีสำหรับผู้ที่ค้าขายหรือผู้ที่กังวลเกี่ยวกับฮวงจุ้ย บ้านนะคะเป็นบ้านชั้นเดียว ทรงสูงนะคะ ซึ่งฝ้าด้านในเนี่ยสูงเกือบ 3 เมตรกันเลยทีเดียว แล้วก็หลังคาตัวนี้ค่ะจะเป็นหลังคา CPAC บ่งบอกได้ว่าผู้ที่สร้างโครงการนี้มีความใส่ใจในวัสดุต่างๆของบ้านเป็นอย่างดี สีด้านนอกนะคะ อย่างที่เราเห็นเลยค่ะ ก็จะเน้นสีเทาสีน้ำตาลเข้ม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในบ้านกันก่อนนะคะ ตรงประตูทางเข้านะคะ จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ กระจกตัวนี้นะคะ คือกันเสียงได้อย่างดีมากเลยค่ะ คุณจะเห็นได้ว่าฝ้านะคะ มีความสูงโปร่งมากเลยค่ะ ฝ้าเนี่ยสูงประมาณ 3 เมตรได้เลยนะคะ โซนนี้ค่ะ โซนแรกที่นัทอยากจะพาดูกันนะคะ คุณผู้ชม คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะ ตอนนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นทุกอย่างตรงนี้นะคะ คือขายพร้อมบ้านในราคานี้เลยโต๊ะทานอาหาร แอร์นะคะมีทุกตัว แล้วก็บ้านที่นี่นะคะ เป็น type 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นัทอยากจะนำเสนอมากที่ชอบมากเลยก็คือห้องครัวเนี่ยแหละค่ะ ห้องครัวมีความใหญ่ เคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ built-in นะคะ ปูด้วยกระเบื้องสีดำแล้วก็ขอบสีทอง ดู modern เลยทีเดียว เตาแก๊สนะคะ เป็นเตาแก๊สฝังเข้าไปในเคาน์เตอร์เลยนะคะ แล้วก็ hood มีความยกระดับขึ้นสูง เวลาเราทำอาหารเราไม่ต้องแบบว่า มัวแต่แบบดมอาหารอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะว่า hood ของบางบ้านเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณเท่านี้ ตรงนี้นะคะก็ป้องกันเด็กๆด้วยนะคะ ที่แบบจะกดเล่นอะไรประมาณนี้เนาะ ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นประตูที่สามารถเดินออกไปด้านหลังบ้านได้นะคะ ไปตากผ้าไปรดน้ำต้นไม้ ตรงนี้ก็จะ install ไว้ให้แล้วเรียบร้อยก็คือเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ตอนนี้ยังทำเป็นห้องอเนกประสงค์อยู่นะคะ แต่ว่าก็มีแอร์ให้เรียบร้อย ไฟ ห้องสามารถใส่ เตียง queen size ได้เลยนะคะ ไม่ได้เล็กกันเลยทีเดียว สีภายในบ้านนะคะ จะเป็นสีครีมค่ะ จะดูแล้วมันจะสบายตา ถ้าสมมติว่าทาเป็นสีขาวไปเลยมันก็จะดู bright เกินไป แต่สีเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่น มีความอบอุ่นเพิ่มขึ้น ห้องน้ำนี้นะคะ มีทั้ง shower ด้วยนะคะ จะมีผ้าม่านระหว่าง shower กับสุขภัณฑ์นะคะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่ full option เลยค่ะ มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้งที่นอน แล้วก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเป็น 3 บานนะคะ นั่นก็คือ คุณไม่ต้องห่วงเลย มันใหญ่จุพอสำหรับ คุณสาวๆ หรือว่าวัยรุ่นนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว ตู้เสื้อผ้าก็เป็น 3 บานเหมือนกันแต่ขนาดนะคะ จะสูงแล้วก็ใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นี้นิดหน่อยนะคะ แต่คุณจะเห็นได้เลยค่ะว่า ผ้าม่านต่างๆ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ที่ใช้จะมีความ matching กันมาก จะเน้นโทนสีเทาด้านในนะคะ แล้วก็สีไม้ธรรมชาติ ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำสำหรับห้อง Master Bedroom ทำเป็นกระจกฉากกั้น โซนเปียกโซนแห้ง มีซิงค์น้ำสวยหรูเลยค่ะ ให้พูดถึงนะคะว่าบ้านหลังเนี้ย ราคาเท่านี้ Location อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญคือ location คุณอยากจะซื้อเพื่ออยู่เอง หรือว่าอยากจะซื้อเพื่อลงทุนอย่างเงี้ย เพื่อทำธุรกิจ location คือสิ่งที่สำคัญ และนัดมั่นใจเลยค่ะว่าที่เนี่ย location อ่ะคือดี แล้วก็ ที่นี่คืออำเภอเมืองนะคะ ไม่ไกลจากในเมืองมาก ไม่ไกลจากท่าแพมาก ไม่ไกลจากนิมาน คุณสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย หรือแม้แต่กระทั่งคุณอยากจะไปทางหางดงเอง ก็สะดวกสบายเช่นเดียวกัน ที่นี่ค่ะ หากคุณนะคะ สนใจอยากจะดูบ้านจริง หรือว่ามีข้ออะไรสงสัยเพิ่มเติม สอบถามเรามาได้นะคะ หรือว่าตรงไหนที่ดูแล้วอยากจะ ถามว่าตรงนี้เพิ่มเติมได้ไหมหรืออะไรต่างๆ นานา ก็สามารถคุยกับทางเราโดยตรงได้ค่ะ เราสามารถคุยให้คุณได้ทุกเรื่องจริงๆ แม้กระทั่งเรื่องยื่นกู้นะคะ หากท่านใดสนใจที่จะยื่นกู้ ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เราเดินเรื่องกู้ให้นะคะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวนัทขอสรุปนะคะ เกี่ยวกับ detail ของโครงการนี้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ ตอนนี้เรามีเหลืออยู่ไม่กี่หลังแล้วนะคะ เป็นโครงการที่สร้างแบบ private อย่างมากเลยค่ะ มีทั้งหมดเพียงแค่ 7 หลังเท่านั้นเองนะคะ ราคาขายค่ะ ตอนนี้เราขายราคาเดียวกันเลย คือ 2.99 ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ แล้วก็พื้นที่บ้านนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนค่ะ เราเริ่มตั้งแต่ 50 ตารางวา ไปจนถึง 54 ตารางวากันเลยทีเดียว ที่นี่นะคะจะเห็นได้เลยค่ะว่า เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะเล็กๆ หรือว่า แฟนกันอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่กันแบบอยากอยู่อย่างสงบสงบแต่อยู่ในเมืองนะคะ เพราะว่าที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กันนี่เองนะคะ ที่ดินในเมืองหลายๆ คนก็ทราบใช่ไหมคะว่ามีราคาสูงกันอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะอยู่ติดแม่น้ำปิงค่ะ ถ้าเราเดินออกไปเราไปเดินริมแม่น้ำปิงเนี่ยก็สามารถเป็นอะไรที่แบบรีแลกซ์ได้อีกอย่างหนึ่งกันเลยทีเดียว อยู่ห่างจากสนามบินเพียงแค่ 15 นาทีค่ะ ห่างจากนิมานแค่ประมาณ 17-18 นาทีเพียงเท่านั้นเอง เข้าเมืองก็สะดวกสบายค่ะ ไปหางดงก็อย่างง่ายเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดินเปล่าค่ะ ตอนนี้นะคะ ในนี้นะคะยังเหลืออีก1แปลงค่ะ หากท่านใดสนใจที่จะซื้อที่ดินเปล่าเพื่อสร้างบ้านเองนะคะ ก็สามารถติดต่อกันมาได้เช่นเดียวกัน คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ บ้านน่ารักน่ารักราคาดีๆ แบบนี้ อย่าปล่อยให้พลาดมือไปนะคะ ติดต่อเรามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูบ้านกันนะคะ ชอบไหมคะ บ้านสวยไหมคะลูก เยี่ยมอ่ะตบมือค่ะ ตบมือให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ ตบมือค่ะ แกรบอ่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมก่อน ขอบคุณค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้อาจจะมีเด็กมาป่วนหน่อย เพราะว่าบ้านน่ารักนะคะนัทก็อยากจะให้ทุกๆคนมองเห็นว่า มันปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับเด็กขนาดตัวแค่1 ขวบแค่นี้ก็ดีคือฟิตเป็นอย่างมากเลยค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมติดตามช่องเรานะคะ และเดี๋ยวรอดูซิว่าคลิปวิดีโอหน้าเราจะพาคุณไปไหน